เออ
เฮ้ยนี่มัน
ยาวไว้
เคยเล่นกันเลยใช่ไหมเนี่ย
ยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อย
มันติดอ่ะ
ยกหน่อยยกหน่อย
โยกดีๆนะไม่เอายางแตกนะไม่เอารั่วหรืออะไร
เหนื่อยวะโอ้โหตรงนี้นี่บอกแล้วเรือนี่มันไม่มีวันรั่วแน่นอน
เรือมันเหนียวมาก
เนี่ย
ถ้าไม่ใช่ลูกปืนนะหรือแบบ
จริงเหรอ
เหนียวเหนียวเหนียว
เพราะอย่างแก่งที่พี่ไปเล่นที่ที่โลกอ่ะโอ้โหแม่งน้ำยิ่งกว่านี้เยอะ ชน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 
ระวังแจ้งหมดด้วยแจ้งหมด
เออหมดแม่
เป็นแนว
ทิ้งทิ้งตัวตลอดอ่ะ
เออนี่ก็หัวฟาดกัน
ไปขอแรงๆ
โอ้นั่งนั่งแบบเดี๋ยวตกไปหาลำบากนั่นเองอย่างเงี้ย
หัวสั่นสั่นแป้งเยี่ยม
หาไม่ได้ด้วย
ขอแรงๆ
รีวิเต็ด
ไปแล้วเว้ย
เฮ้ยวัด ไปเร็ว
อายไม่ต้องควักน้ำไม่เอาทางนี้
เฮ้ยชนอีกแล้ว
เอียง
ชนอีกแล้วเฮ้ย
เสียวโคตรอ่ะ
เฮ้ย
ล่อง
เนี่ยตอนเรือมันน้ำมันส่งอ่ะพายเลยเออเนี่ยตอน
ยิบตรงแอน
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
เสียวก็ตรงนี้แหละ
หินแล้วหล่นนี่แหละ เขาหลอกเด็กเขาหลอกเด็กไม่หลอกผู้ใหญ่